โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connections และวันนี้เราก็ไปเล่น เหล่าพี่น้องซึนะอีกหนึ่งคน นะ จ๊ะ เขาก็คือ ที่อยู่กับเทนมาริ ก็คือคันคุโร่นี่เอง คันคุโร่ มีใครที่ยังไม่ได้เล่นบ้าง คันคุโร่ คันคุโร่ เชิดหุ่นพิรุณเดือนห้าการแสดงเชิดหุ่นบทละครนี่ สายวิชารับสายดำบทละครแมงป่อง เฮ้ย บทละครแมงป่องเพลิง โอเค โศกนาฏกรรมมันเป็นร่างผู้ใหญ่นะที่ผมใช้ ร่างนี้ต้องเป็นบทละครแมงป่อง นะจ๊ะ เรามาเชิดหุ่นกันครับทุกคนครับ เพราะผมเล่นเชิดหุ่นไม่เป็นเอาซะเลย
戦闘開始。
มา ป้องกันกระโดดใส่นี่แน่นี่แน่เอาไปเลยชุดใหญ่ นี่กลับมา กลับมา จับมับ ถ้าจับหุ่นมันง่ายอยู่ถ้าจับหุ่นมันง่ายอยู่กลับมา ว่าไงล่ะเอาไปคาถา อะไรวะบทละคร เฮ้ยซุป จับมับกลับมา การแสดงเชิดหุ่นบทละครเอาไว้นี่แน่นี่แน่นี่แน่ กลับมา อันนี้อะ ป้องกัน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 จับมับอ้าวเป็นไงล่ะจับได้ด้วย
僕の意地を
กลับมานี่ อันแน่หลบดาวกระจายหุ่นออกไปกลับมา มาสู้กับหุ่นเหรอมาสู้กับหุ่นเหรอฮะฮะ ถ้าไม้ตาย เอ้ยเอ้ยวิชาลับ
お前はからくり演劇の脇役に過ぎねえじゃん。
นายไม่แค่ตุ๊กตาตัวประกอบในละครหุ่นเชิดเองนี่นะ
黒ひげ
วิชาลับสายดำบทละครแมงป่องเพลิงอ้าวแมงป่องเพลิงมันคือซาโซริเหรอวะ
勝負あり。
อ๋อเอาซาโซริมา
これにて襲撃だ。
ขอจบการแสดงแต่เพียงเท่านี้อ้าวทำไมไม่เป็นซาโซริ ไม่เป็นซาโซริมาอยู่ข้างหลังวะเป็นหุ่นตัวนี้เหรอ ถ้าไม้ตายเป็นซาโซริว่ะ ร่างนี้เป็นร่างอะไรร่างวัยรุ่นใช่ไหม ร่างวัยรุ่นร่างที่ตอนสู้พันธมิตรนินจา ก็ได้นำร่างซาโซริมาใช้ เพราะซาโซริโดนซากุระจัดการ มาครับป้องกันกระโดดใส่ด้วยหุ่นนี่กลางอากาศด้วยหุ่นเป็นยังไงล่ะเอ้ยยังโจมตีได้ต่อจับ มับจับไม่ได้เว้ยวับ จับยากนะวับกลับมา เข้ามาสู้กับป้าซึนาเดะนี่แน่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 กลับมา เราต้องให้หุ่นอยู่กับเราตลอดเวลานะเอาไอ้นี่แน่เฮ้ยยับ เอาไปนี่แน่นี่แน่เชิดหุ่นบทละครเชิดหุ่น จับ หมับแมปจับหมับนี่เรามีคาถาท่อนไม้อยู่กลับมา เฮ้ยป้องกัน ไม่โดนครับ ระเบิดปิงปอง ใจเย็นป๊อกอ้าวทำไมกระโดดอ๋อเราเป็นหุ่นเรากระโดดหลบไม่ได้นี่หว่า ระเบิดปิงปอง อ้าว เชิดหุ่นพิรุณเดือน5ระเบิดปิงปองไม่สำเร็จ กลับมาครับผมจะจับป้าซึนาเดะ มันก็จับง่ายอยู่หรอกกลับมาครับ ข้าวไม้ตายตัดสินกันเลยนี่วิชาลับสายดำ
お前はからくり演劇の脇役に過ぎねえじゃん。
ฉันมันแค่ไม้มันแค่หุ่น ตัวประกอบ นี่
勝負あり。
วิชาลับสายดำ เป็นซาซูริ อ้าวแล้วที่มันเป็น
笑える舞台だったじゃんよ。
เป็นการแสดงที่น่าขำ ไปเลย แล้วหุ่นเชิดที่มันเป็นรูปเป็นตัวไอ้เข้อะหุ่นเชิดที่เป็นรูปไอ้เข้ไปไหนวะ หรือว่าวัยเด็กวะ วัยผู้ใหญ่ เล่นไปแล้วแต่ก็จำไม่ได้นะ <laughs> เล่นนานแล้วนี่ เล่นแล้วก็จำไม่ได้ เล่นยากแล้วหุ่นเชิดอะ ปั๊บ มาแล้วก็ต่อยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ป้องกันแวบไม่โดนครับเอาไปเลยหุ่นเชิดบทละครของผม แวบแวบแวบโจมตีหุ่นเอาหุ่นไปไหนวะหุ่นไปไหนวะหุ่น <laughs> หุ่นแม่งไม่กลับมา จับแวบ แม่เล่นยากเลย โปรยระเบิด โปรยระเบิดแล้วก็ตีนี่ตีระยะไกล ด้วยหุ่นตีระยะไกลด้วยหุ่นแล้วถ้าไม้ตายได้ไหม โอ้ได้อยู่ เอามากลับมา กลิ้งชา เฮ้ยซุป กดค้างกดค้างมันปาระเบิด เข้ามาดิครับ ผมอยู่นี่ครับเอาหุ่นออกไป แล้วก็ท่าโจมตีตุบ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 อ้าวหุ่นมานี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่จับ มับ จับไม่ได้กลับมาต้องกดป้องกันย้ำๆแล้วมันจะหุ่นจะกลับมา เดี๋ยวก่อนย้ำๆเอ๊ะโอเค ไม่ได้หรอกเฮ้ยเกือบไป เอาไปโจมตีนี่แน่ กลับมา ซุปพิรุณเดือนห้า ไม่ใช่เชิดหุ่นบนละคร ระเบิด นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยป้องกัน เกือบไปแล้วกลับมาหุ่น เดี๋ยวโดนจับ มาดิ นี่แน่เอาไม่ใช่ปาระเบิดกลับมาครับจับหมับ จับหมับจับหมับเดี๋ยวก่อนนะหมดแล้วนะ หมดแล้วนะ ท่อนไม้หมดแล้วนะตายนี่เรียบร้อยนะเอาไปเลยครับ ซาโซริที่ผมจับมาเอ้ยที่ผมเอามาใช้ ซาโซริ เอ้ยซาโซริมันแวบมาที่หน้าเลยนะ
お前はからくり演劇の脇役に過ぎねえじゃん。
นายมันแค่ตุ๊กตาตัวประกอบในละครหุ่นเชิด วิชารับสายดำบทละครแมงป่องเพลิง
勝負あり。
อย่างนี้ระเบิดพลังต้องเป็นซาโซริออกมาไง
からくりをなめてんじゃねえぞ。
อย่ามาดูถูกหุ่นเชิดสิฟะ ยากยาก บทละครแมงป่อง บทละคร ระเบิดเนี่ยมันใช้ยากเหมือนกันนะ ชอรับสายดำ มันไม่ใช่แมงป่องมันเป็นซาโซริชัดๆ
戦闘開始。
นี่ไง อันนี้คือเตะอันนี้คือตีธรรมดาด้วยหุ่น นี่จะเป็นอย่างนี้กลับมา ป้องกัน คราวนี้เป็นตีลงล่างนี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่ไงตีลงล่างนี่ไงล่ะ ตีขึ้นบนไหมล่ะตีขึ้นบนตีขึ้นบน ตามนี่หุ่นตามมา ผมเน้นหุ่นครับผมเน้นหุ่น
これで
เฮ้ยป้องกันแวบอ้าวแวบไม่ทันเชิดหุ่นอยู่
だらしねえ。
แปะยันเข้าหน้าเวรกรรม กระโดดใส่ไปเลยดีกว่า ตาม ตามปาระเบิดชุบปุ๊บปุ๊บเอาไปปาระเบิดตุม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  จับมับ ไม่โดนหรอกฮะจับ กลายเป็นระเบิดซะงั้นอะ อ๋อมันเน้นระยะใกล้ว่ะไอ้ระเบิดไอ้เนี่ย จับ
決めてやる。
อ้าวทะลุไม่ทะลุจ้า ไม่ทะลุจ้า วิชอตรับ อ้าวไม่ติด เฮ้ย นึกว่ามานาหมดนี่ไง ซาโซริออกมาตายทั้งนั้นแหละฉันเป็นแค่หุ่นฉันเป็นแค่ตุ๊กตา นายเอ้ย
勝負あり。
นายเป็นแค่ตุ๊กตาตัวประกอบ
襲撃だぜ。
จบการแสดงแล้วทุกคน ยัง เพิ่งจะคาริน ใครเป็นแฟนคลับหุ่นเชิดครับ ไม่ค่อยจะถนัด เน้นยืนเฉยๆ เน้นยืนเฉยๆใช้หุ่นวิ่งไป เน้นใช้คาถานินจาหุ่นนะ ป้องกันครับไม่ไงแวบ อะไร อะไรฮะ คอมโบขึ้นฟ้าตาม เฮ้ย จับไอ้แวบจับหมับ ตามไปพวก ตามไปเลย เออ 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 เออจับมาช้า เอาไประเบิดปุ้มปุ้มปุ้ม ระเบิดปุ้มปุ้มปุ้ม ระเบิดไม่โดนครับ หุ่นเชิดนี่แน่บทละครหุ่นเชิดกลับมาช้า ปาระเบิดระยะไกล แค่นี้เองครึ่งทางนี่ว่ะหุ่นเชิดไป นี่แน่ กลับมาเลยนี่ อ้าวอ้าวอ้าวว่าไงล่ะ เอาไปโฟย จับ หมดแล้วหมดแล้วหุ่นหมด เฮ้ยซุบซุบนี่แน่เข้ามาหาเหรอเข้ามาหาเหรอ ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกอ้าวครับตามไปดิหุ่นมีหุ่นตาม เราก็เชิดไปเราก็เชิดไปปั๊บปั๊บปั๊บ กลางอากาศเราก็ใช้ได้กลางอากาศเราก็ตีได้แล้วก็ถ่าไม้ตาย ซาโซรี ใช้ได้
お前はからくり演劇の脇役に過ぎねえじゃん。
นายมันแค่ตุ๊กตาตัวประกอบในละคร
黒ひげ総円活
สายดำแมงป่องเพลิง
勝負あり。
ต้องให้ใช้วิชาลับ
これにて襲撃だ。
ขอจบการแสดงแต่เพียงเท่านี้ก็แกแกแกก็แกก็แก จำได้มันใช้ หุ่นเชิดแล้วเอาไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ แล้วมีแบบว่า คนเอาคนเข้าไปในหุ่นเอาคนเข้าไปใน หุ่นเชิดแล้วก็ เอาแขนมาเสียบเอาแขนที่มีมีดมาเสียบจึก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 
戦闘開始。
ซุบ อ้าวมาสู้อ่ะปั๊บปั๊บปั๊บมาเลยมาเลยขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปครับตาม เฮ้ยลงมาตามนี่นะ แวบจับ หมับจับไม่สำเร็จ เฮ้ยฟู เชิดหุ่นนี่แน่บทละครกลับมากลับมา มับไม่นะหุ่นของข้านี่แน่กากาดีกว่า หุ่นหุ่น หุ่นคนหุ่นหุ่นนอน <laughs> หุ่นนอนอยู่ นี่ไงนี่แน่นี่ไงเนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็นนะว่าหุ่นทำอะไรแต่ทำไมมันตีได้เรื่อยๆเลยวะดูดิ ดูดิ เห็นไหมเห็นหุ่นทำอะไรไหม แวบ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  กลางอากาศกลางอากาศอ๋อมันถอดหัวถอดมือยิงถอดหัวถอดมือตี แวบ โจมตีกุบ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  ระเบิดตุ้ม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  จับหมับจับไม่สำเร็จ เอาระเบิดนี่เอาระเบิดไป เฮือเฮือเฮือ ไม่นะหุ่นกลับมา ฟุ๊บฟุ๊บ ตามนี่นะ ตาม มันใช้คอมโบได้นะหุ่นจะว่าไป หุ่นหมดหุ่นหมดท่อนไม้ก็หมดเอื้อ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 โดนคอมโบเข้าไป ชาร์จ ถอยก่อนถอยก่อนเข้ามาดิ เข้ามาดิครับเฮ้ยซุป นี่ไงกลับมา จับ มับปาระเบิด พุ่งเข้าใส่ พุ่งเข้าใส่อีก พุ่งเข้าใส่อีก <laughs> มันเจอหุ่นมาเจอหุ่นมาหุ่นคอมโบหุ่นคอมโบนี่แน่นี่แน่หุ่นคอมโบกลับมาช่วยลูกพี่หน่อยหุ่นคอมโบมาช่วยลูกพี่หน่อยนี่แน่นี่แน่ เอาละท่าไม้ตายรับ ฟิว หมดหมดหมด ท่าไม้ตายรับ นี่ไง วิชาลับสายดำบนละคร
演劇の脇役
นายไม่แค่ตุ๊กตาตัวประกอบในละครหุ่นเชิด นี่ไง บุรครแมงป่องยืดเยื้อหน่อยเล่นยากงั้น
笑える舞台だったじゃんよ。
เป็นการแสดงที่น่าขำ ไปเลยละ หุ่นมันแบบ ถอดหัวถอดแขนออกมาไปโจมตีครับเป็นดาบ เอาล่ะมาลุ้นว่าระเบิดพลัง มาลุ้นว่าระเบิดพลังแล้วจะเหี้ยมเกรียมไหม เหมือนป้าย่าโจไหมย่าโจเล่นไปยัง ย่าโจที่มีหุ่น5ตัว
もういい。
ระเบิดพลัง ชาร์จยาซาสึเกะ
奥の手を出すか。
นั่นแน่ดีมากเป็นใครครับซาโซริจ้าโอ้โหโอ้โหโอ้โห ซาโซริพ่นไฟนะจ๊ะ กังหัน กลับมา แต่ท่านี้อะไรเฮ้ยเมื่อกี้มีตัวอะไรออกมา นี่เชิดร้อยหุ่นซาโซริมันเชิดร้อยหุ่นได้ หมดแล้วว่ะ กระโดดจับมับ
頃合いだ。
เรียบร้อย ซาสึเกะเอื้อ บังคับฆ่านะซาสึเกะเอาไปเอาหุ่นนอนอยู่มันไม่สามารถใช้ท่าไม้ตายได้ว่ะ เรียบร้อย ท่าไม้ตายไม่นะ จะหนียังไงวะเนี่ย แม่ง
今
พอจะหนี
楽にしてやる。
พอจะหนีหุ่นมันก็ไปขยับหุ่นว่ะ
燃え尽きろ。
พลาดท่า ระเบิดพลังแล้วมาเกะ
奥の手を出すか。
คาถาเชิดหุ่นของซาสุรินี่ วิชาลับสายแดง วิชาลับสายแดงเชิดหุ่นอ้าวโดนไฟไปดิ
襲撃だぜ。
จบการแสดงแล้ว ตอนซูเซโนโอออกมาแม่งหลบยากแบบ ท่อนไม้เสร็จใช่ไหมก็ไม่ได้ เอาหุ่นมากันหุ่นก็ลงไปนอน อย่าให้ฝ่ายตรงข้ามระเบิดพลัง
とっておきを出すとしますか。
มา ป้องกันจับมับ ไปเล่นไกลๆไปเล่นไกลๆ จังหวะนี้แหละ
僕の手を出すか。
นี่ เท้าเชิดหุ่น100ตัวของซาโซริครับผมแล้วก็พ่นไฟ จะกลับมาซาโซริกลับมา พ่นไฟซาโซริ พ่นไม่สำเร็จว่ะ มาดิ หุ่นมันตามว่ะ อ้าวหมดจนได้ก็ยังจับง่ายอยู่ดีนี่ไงกระแทกลงไป เอาไว้เชิดหุ่นบทละครเชิดหุ่น เฮ้ยซุบอ๋อกระโดดสองทีหุ่นมันก็กลับมาว่ะ ตามนี่แน่อย่าตามเยอะ อย่าตามเยอะ
距離を取るか。
เราจะแปลงร่าง แปลงร่างเร็วๆอยากแปลงร่างดีมากมาแล้ว
僕の手を出すか。
ซิงถ้าเราป้องกันนะ แล้วก็จิ้ม นี่ พ่นไฟปูด คาถาไฟเหรอเอาคาถาเชิดหุ่น100ตัวไปก่อนนี่แน่ไฟปูด หมุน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  หมดอีกแล้วหูกำลังเล่นมันๆน่ะเอาไปข้าวไม้ตายฟีสตึม ข้าวไม้ตาย วิชาลับ บทละครแมงป่อง
お前はからくり演劇の脇役に過ぎねえじゃん。
และเป็นแค่ตุ๊กตาตัวประกอบในบทละครหุ่นเชิดเองนี่เอง นี่แมงป่องเพลิง
勝負あり。
ซาโซริเพลิงไม่ได้ วิชาลับสายดำซาโซริเพลิงขอจบการแสดงแต่เพียงเท่านี้
これにて襲撃だ。
เยียบย้อย อยากเล่นเหลืออีกตัวนี่เหรอ
潰してやる。
มาแล้วมาเลยอินทราเหรอ จังหวะนี้แหละ
僕の手を出すか。
มาสิครับ ป้องกันปั๊บ เพลิงปวด
我が身に秘める真なる力を見せてやろう。
อ้า ว พวงปวดมาดิซาสุริสู้ตาย สู้ตายซาสุริซาสุริเฮือซาสุริสู้หน่อยพุ่งเข้าไปอ๋อง กลับมา พ่น ปู่ไม่ได้ว่ะถ้าพ่นตรงนั้นเลยว่ะ หมดแล้วหมดแล้วจ้ามานี่เลยมาเตะต่อยยังหน่อย มาเลยยำยำ ระเบิดปิงปอง อ้าวระเบิดปิงปองของผมปูม กระโดดดีกว่าเน้นกระโดดเน้นกระโดดแล้วมันจะนี่นะ กลับมา อ้า บปาแล้วกระจายหุ่นก็ปาแล้วกระจายได้นะครับ จับระเบิดพลังก่อนผมจะเชิด
奥の手を出すか。
มา ซาโซริของผมโจมตี ปวดนี่โจมตีง่ายกว่าซาโซริ นี่ไงกลับมา เข้ามาโจมตีร้อยหุ่นนี่หุ่นร้อยตัวนี่พ่นไฟต่อพ่นไฟให้เผา ใบพัดปั่นใบพัดปั่นเอ้ยหมดอีกแล้วว่าความสนุกมันช่างอยู่ได้แป๊บเดียวเองความสนุกอยู่ได้แป๊บเดียวเองระเบิดบูมไม่ระเบิดไม่ค่อยมีประโยชน์เลย พิรุณเดือน5ไม่ค่อยมีประโยชน์เลยจับหมับเฮือผมอยู่นี่ครับถ้าไม้ตายไปเลยซาซุริ ฟิว โอ้ยถ้าตายชนถ้าไม่ตายชนกันเอาไปครับลาก่อน
お前はからくり演劇の脇役に過ぎねえじゃん。
นายเป็นแค่ตุ๊กตาตัวประกอบในละครหุ่นเชิด เอง จบแล้ว เน้น
襲撃だぜ。
จบการแสดงเน้นในนี่ครับ เน้นวิชาลินจาเชิดหุ่น เชิดหุ่นไม่เน้นเตะต่อยสักเท่าไหร่นะ ต้องพยายามให้หุ่นอยู่กับตัวนะ กระโดดสองทีหุ่นจะกลับมา กดไอเนี่ยกดป้องกันย้ำๆสองทีมั้งหุ่นมันก็กลับมาแต่มันก็ใช้ยากอยู่บางทีท่ามีดีเลย์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ